ครับคลิปนี้เรามา คุยเรื่องความรู้ เรื่องการขยายพันธุ์ และการปลูกกล้วยเพื่อกำหนดวันเก็บเกี่ยว จาก ฝ่ายปฏิบัติการวิจัย เรือนปลูกพืชทดลองนะครับ ของคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเอกสารนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ หน่อกล้วยเนี่ย ก็ต้องใช้จาก ต้นแม่นะครับ ใช้หน่อใบแคบหรือมีใบดาบ 2-3 ใบ ก็จะประมาณนี้นะครับ 2-3 ใบนะครับ กลางใบแล้วแต่ยังไม่มาก นะฮะ หรือจะแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นกล้าจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ต้องสูง 15 เซนขึ้นไป นะครับการปลูกลงแปลงเนี่ย จะต้อง เขามีคำแนะนำก็คือ การปลูกลงแปลงนะครับก็คือ ไถดินนะครับกรณีทำเป็น แปลงใหญ่นะครับก็ต้องมีการไถดิน นะต้องการปลูกกล้วย เพื่อการค้าก็ต้องมี ปลูกถั่ว พืชตระกูลถั่วก่อนไถกลบหรือปลูกปอเทืองก็ได้นะครับ พอหลังจากเราไถ เตรียมแปลงปลูกนี้ก็ เราก็ตากดินประมาณ7 วัน 1 สัปดาห์ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ระยะปลูก3 คูณ 3 เมตรนะครับก็175 ต้นต่อไร่ นี่ผมสันนิษฐานได้ว่า ดูจากใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยมีความยาวประมาณ 4 9ผมประมาณ70 เซน ก็ 2.1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นระยะปลูก3 คูณ 3 เมตรเนี่ย มันก็จะพอดี ระยะใบกล้วยสยายออกแต่ละข้างนะครับ 2.8 เมตรก็เหลือประมาณช่องหนึ่งก็จะไม่ชิดเกินไป ถ้าชิดเกินไปเนี่ยก็จะเกิด โรคระบาดได้ง่ายนะครับ กรณี กล้วยน้ำว้าเนี่ยก็ 3.3 คูณ 3 เมตรก็175 ต้นต่อไร่ กล้วยไข่ก็นี่ครับกล้วยไข่ก็2 คูณ 2 เมตรหรือ4ต้นต่อไร่ หรือจะใช้ระยะ2 เมตรคูณ 2.5 เมตรก็ได้คือ320 ต้นต่อไร่ นะครับ มาดู นี่กล้วยไข่นะครับ นี่กล้วยไข่ นี่กล้วยหอมนะครับกล้วยหอม นะครับ ขุดหลุมปลูกลึก50 50ลึกกว้างคูณยาวคูณลึกเนี่ย50ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ก็ตามเอกสารนะครับ ก็จะใช้ 1-2 กิโลรองก้นหลุมคลุกเคล้ากับดินรองก้นหลุมนะครับ วางหน่อลงกลางหลุมกลบดินให้แน่นนะครับ ให้ยอดสูงกว่าพื้นดินประมาณ 10-30 เซนติเมตรนะครับ ก็ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เทคนิคก็คือ ใช้หน่อกล้วย ที่มีรอยแผลตัด จากต้นแม่นะครับมีรอยแผลในหันไปทางที่เดียวกันนะครับ กล้วยกระแทงปลีทิศทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเราอยากให้ออกซ้ายนะครับก็หันแผลทางขวาให้ เครือมันตกทางขวาก็หันแผลทางซ้าย นะครับ ก็กลบดินให้แน่นนะครับ การใส่ปุ๋ยและพูนโคนกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ย หลังปลูก1 เดือน ใส่ปุ๋ย 16 16 16 นะครับ หลังปลูก 3-6 เดือนก็ใส่ปุ๋ย 16 16 หรือปุ๋ยคอกนะครับ หลังปลูก 10-12 เดือน นะครับแทงปลี ถ้ามันแทงปลีแล้วแนะนำให้ใช้ปุ๋ย 13 13 21 ตัวนี้ก็ ตัวท้ายจะสูง โพแทสเซียมสูงคือ 21% นะครับจะช่วยเรื่อง ความสมบูรณ์ของผล นะครับแล้วก็ความหวานของกล้วยนะครับ คือตัวท้ายตัวแรกคือลำต้น ตัวกลางคือดอก ปุ๋ยตัวท้ายก็คือ ผลนะครับ กล้วยหอมกล้วยไข่1 เดือนแรกก็ปุ๋ย 16 16 16 นะครับหลัง3 เดือนก็ ใช้ 16 เหมือนเดิมนะครับ หลังจากปลูก6เดือนที่ 6 ถึงเดือนที่ 10 เริ่มแทงปลีก็ใช้สูตร 13 13 21 นะครับ ทีนี้การตัดแยกหน่อกล้วยนะฮะอาจจะขุดไปปลูกเพิ่มหรือตัดทิ้งเมื่ออายุ 3-4 เดือนนะครับ กล้วยน้ำว้า เขาแนะนำมาว่ากล้วยน้ำว้าเริ่มแตกหน่อให้ไว้หน่อเพียงหน่อเดียว และ หลังจากนั้นก็ทุกๆ3 เดือน 3-4 เดือนก็ไว้อีกหน่อหนึ่ง นะครับเพื่อให้มันหมุนเวียนทั้งปีนะครับ ส่วนกล้วยหอมและกล้วยไข่เมื่อปลูกได้ 2-3 เดือนนะครับ เริ่มแตกหน่อให้ไว้หน่อเพียง1หน่อนะครับ แล้วก็ ค่อยๆไว้ทุก4 เดือน ค่อยไว้อีกหน่อหนึ่ง การแต่งใบนะครับ การแต่งใบการแต่งใบเนี่ย ใบที่เราแต่งคือใบแก่ใบแก่ก็อยู่ล่างสุดใบที่เป็นโรคใบเป็นโรคอะไรครับโรคราน้ำค้างนะครับแล้วก็ โรคที่โดนหนอนกัดกินนะครับ เราจะให้เหลือใบ ไว้เพียง 7-8 ใบนะครับ เราจะไม่ให้เหลือใบมากนะครับความจะแย่งอาหาร นะครับแล้วก็เป็นแหล่งสะสมของโรคนะครับ อย่างต้นนี้นะครับเหลือใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลือ10ใบก็ต้อง เอาออกนะครับสัก3ใบนะครับต้องมีการสางตัดออกนะครับ เหลือ 7-8 ใบเท่านั้น ทีนี้อายุของต้นกล้วยผลกล้วยเพื่อกำหนดวันเก็บเกี่ยว ง่ายๆครับกล้วยไข่กล้วยหอม กล้วยไข่หรือกล้วยหอมเนี่ยเริ่มปลูกถึงตกปีเนี่ยใช้เวลา 6-8 เดือน นะครับ ตกปีผลแก่ใช้เวลา2เดือน รวมอายุ7เดือนครึ่ง10เดือนก็ได้แล้วครับกล้วยหอมนี่7-10 เดือน ได้กินเรียบร้อยครับกล้วยน้ำว้านวลจันทร์ เริ่มปลูกถึงตกปีปีหนึ่งครับนวลจันทร์นี่ใช้เวลานาน ตกปีถึงผลแก่ใช้เวลา4เดือนครึ่ง รวมอายุนะครับ14เดือนครึ่งถึง16เดือนครึ่งเพราะฉะนั้นกล้วยน้ำว้านวลจันทร์เนี่ยจะเป็นกล้วยน้ำว้าที่ ใช้เวลาปีกับอีก4เดือนสูงสุดในการ ให้ผล กล้วยน้ำว้ากาบขาวกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องนะครับเริ่มปลูกถึงตกปีก็ 10-12 เดือนนะครับพอปีผลถึงแก่ก็4เดือน เพราะฉะนั้นกล้วยน้ำว้ากาบขาวมะลิอ่องปากช่อง50ก็ใช้เวลา1ปี2เดือนถึงปี4เดือนจะให้ผลผลิต ได้และกินได้นะครับ กล้วยหินนี้ใช้เวลาเริ่มปลูก10ถึงตกปี18เดือนนะครับ ใช้เวลา 4-5 เดือนในการตกปีให้ผลแก่ รวมอายุ 22-23 เดือนกล้วยหินนี้ใช้เวลาเกือบ2ปี กว่าจะได้กิน กล้วยหักมุกใช้เวลา เริ่มปลูกถึงตกปี 8-10 เดือน ตกปีผลแก่ 2-3 เดือนนะครับรวมอายุ 10 เดือนถึง 12 เดือนสรุปแล้วกล้วยน้ำว้าที่ให้ผลผลิตเร็วก็คือ กล้วยหักมุกนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกินปี รองลงมาคือ มะลิอ่องกับขาวใช้เวลา 14-16 เดือน กล้วยไข่กล้วยหอมนี่เร็วใช้เวลา7เดือนครึ่งถึง10เดือน ได้ผลผลิต อันนี้ก็จะเป็น ความรู้ นะครับ ของ ฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกทดลองของคณะเกษตรกำแพงแสนหรือเซ็นทรัลแลบ ก็เป็นข้อมูลของคุณมณฑาวงศ์มณีมิโรจน์ คุณรงรองหอมหวล คุณสุลักษณ์แจ่มจำรัสคุณสามารถเศรษฐวิทยาคุณอำพลยอดเพชร คุณกรรณิกาสามงามพุ่ม คุณน้ำอ้อยพลแสนคุณนิวัฒน์กระทุ่มนัด คุณมัณฑนาดอนสมไพร เราจะติดต่อ เซ็นทรัลแลบ ที่ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ไงครับก็เบอร์โทร 034-351399 หรือเบอร์โทรมือถือ 083-3155018 ก็จบ คลิปเรื่องการขยายพันธุ์กล้วย และการปลูกกล้วยเพื่อกำหนดวันเก็บเกี่ยวแค่นี้เป็นความรู้เครดิตให้ เซ็นทรัลแลบ ของมหาลัยวิทยาศาสตร์ของมหาลัยเกษตรกับวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ